พวกเคียน่า น่าเสียดาย พวกเธอตกลงไปในรอยแยกของข้อมูลแล้ว ไม่มีทางกู้ข้อมูลได้เลยเหรอ ถ้าไม่ทำการซ่อมให้เสร็จ อย่างที่คุณกับคุณผู้ดูแลทำอีกครั้ง มันก็ไม่มีทางกู้คืนได้ อีกอย่างถ้าไม่มีการสนับสนุนจากหัวหน้าผู้ดูแล ก็ยากที่เราจะหาพิกัดพวกเธอเจอ บ้าเอ้ย ฉันมันแย่เอง ถ้าฉันอดทนให้นานกว่านี้อีกหน่อย ไม่ใช่ความผิดของเธอหรอก เฮ้ย พวกเธออย่าทำหน้าสังกะตายสิ พวกเรายังไม่แพ้ BBB สักหน่อย คุณพูด อย่ามาเรียกฉันแบบนั้นนะ คุณพูดถูก ถึงพวกเคียน่าจะช่วยไม่ได้ชั่วคราว แต่พวกเราก็มาถึงสถานีเสบียงสำเร็จแล้วนะ เฮ้ย ฉันว่าพวกเธอจงใจแน่ๆเลย ใช่แล้ว อย่าลืมเป้าหมายแรกที่เรามาที่นี่สิ ฟื้นคืนชีพ ไอ ใช่ นักออกแบบ เป็นไปได้ไหมว่า BBB จะบุกเข้ามาที่นี่อีก มันน่าจะเป็นไปไม่ได้ แต่ตอนนี้ฉันไม่แน่ใจแล้ว เพราะอำนาจที่ BBB ควบคุม มันอยู่เหนือความคาดหมายของฉันไปไกลโขเลย งั้นก็น่าจะบุกรุกเข้ามาได้แล้วมั้ง ดังนั้นเราจะมาเศร้าใจ หรือมัวโอ้เอ้ไม่ได้แล้ว เริ่มสุ่มเสบียงกันเถอะกัปตัน มาทางนี้บอส ไอจังจะสอนวิธีสุ่มเสบียงให้ จากการแนะนำของไอจังโอ คุณเดินไปตรงกลางพื้นที่ปลอดภัยในมิติเสบียง ซึ่งตรงนั้นมีลังโลโก้โฮมุขนาดใหญ่วางอยู่บนพื้น นี่คือ นี่ก็คือสถานีเสบียง ระบบเสบียงที่เป็นรูปธรรมในมิติข้อมูล ฉันจะเอาข้อมูลที่เหลืออยู่ของหัวหน้าผู้ดูแลใส่เข้าไปในระบบ นักออกแบบเสียบอุปกรณ์พกพาเข้าไปกับกล่องเสบียง และเริ่มถ่ายโอนข้อมูล เสร็จแล้ว บอส ตอนนี้ยัดคริสตัลที่รวบรวมลงไปในกล่องเลย จำได้ว่าต้องใส่คริสตัลให้พอสุ่ม10 ครั้งนะ คุณพยักหน้าและยื่นมือไปที่กล่องที่อยู่ข้างหน้า เมื่อนับคริสตัลครบแล้ว คุณก็ใส่ลงไปในกล่องอย่างด้วยความระมัดระวัง เสร็จแล้ว แล้วยังไงต่อล่ะ ทันใดนั้นก็ปรากฏแสงสว่างวาบขึ้นตรงหน้าคุณ และมีบางอย่างโผล่ออกมาจากกล่องเสบียง นี่มันหน้าเสบียงนี่ โอ้ บนหน้าจอให้ดูคุ้นเคย แต่ก็แปลกตาได้มี Ai Hyperion หลับไหลอยู่ แล้วก็เป็นรูปเมาส์คลิกด้วยนะ สวยๆ เอาทำไมเซ็นเซอร์เพชรเราอ่ะ ไอ รู้สึกแปลกๆแฮะ บอส ตอนนี้คุณก็แค่แตะปุ่มเปิดเสบียง10 ครั้ง ก็จะสุ่มคุณผู้ดูแลออกมาได้แล้ว พวกเรารีบปลุกเธอขึ้นมากันเถอะ จากการแตะปุ่มของคุณ แอนิเมชันที่คุณเคยก็ปรากฏขึ้น และกล่องสุ่มเสบียงก็หล่นลงมา ปึกปะ เป็นไงบ้าง คุณแตะดูที่หน้าจอ มีกล่องสีม่วง กล่องสีม่วง และกล่องสีม่วง ซึ่งยังสุ่มไม่โดนไอจัง เฮ้ย นี่ก็สุ่มได้เหมือนชีวิตจริงเกินไปแล้วมั้ง อย่าเพิ่งหมดหวังสิบอส รีบสุ่มอีก10 ครั้งเร็ว ดังนั้นคุณจึงใส่คริสตัลอีกครั้ง และแตะปุ่มเปิดเสบียง10 ครั้ง ก็ยังเป็นกล่องม่วง กล่องม่วง และกล่องม่วงอีกเช่นเคย ไหนลองใหม่สิ จากนั้นคุณก็ทำอีกรอบ กล่องม่วง กล่องม่วง แล้วก็ยังคงเป็นกล่องม่วงอีกเช่นเคย เวลาค่อยๆผันผ่านไป การันตีเลยวะเนี่ย เฮ้ย อะไรกันเนี่ย ฉันสุ่มไปตั้งหลายรอบแล้วนะ ชิ้นส่วนสักอันก็ยังไม่มีเลย ได้มาแต่กล่องม่วงเนี่ย แปลกจริงๆ หรือแต้มบุญของบอสจะหมดแล้ว แง่ ปากพ่อยนะ ตบปากตัวเองเดี๋ยวนี้ซะ <laughs> มันแปลกจริงๆแฮะ ถึงจะมีการันตี แต่นี่ก็น่าจะสุ่มได้แล้วมั้ง กัปตัน รบกวนคุณสุ่มอีกครั้งสิ ฉันจะเชื่อมต่อระบบตรวจสอบ แล้วดูว่ามีปัญหาตรงไหนไหม ก็ได้ ดังนั้นคุณจึงแตะปุ่มอีกครั้ง หืม นี่มัน BBB บนหน้าจอแสดงผลได้มีแบนเนอร์ที่มีคำว่า BBB ปรากฏขึ้น <laughs> เซอร์ไพรส์กันไหม เสียงของ BBB นี่แย่ละ มันแทรกซึมที่นี่แล้วจริงๆ ไฮ อ้าวโผล่มาแล้ว ก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่เหรอ ฉันเกือบจะกุมอำนาจของ Honkai Impact 3 ได้ทั้งหมดแล้ว แน่นอนว่ารวมถึงระบบเสบียงด้วย แบบนี้นี่เอง เธอปิดกั้นการรับวาคิเลียจากระบบเสบียง แต่การเปลี่ยนตรรกะของระบบมันผิดกฎร้ายแรงนะ ถึงจะไม่มีหัวหน้าผู้ดูแล แต่เราก็จะคืนการเปลี่ยนแปลงได้เหมือนกัน ไอจังหน้าโง่ พวกเธอไม่มีเวลาเปลี่ยนข้อมูลได้หรอกนะ ระวัง มันเรียกปีศาจออกมาอีกแล้ว ไอจังทั้งหลาย ไม่ใช่ ผิดเสียงนะครับ ไอจังทั้งหลาย พวกเธอช่วยกับตันต่อสู้ เดี๋ยวฉันจะปลดระบบเสบียงจาก BBB เอง โอ้ย ถ้าแบบชีวิตจริงนี่ไม่เอาอย่างนี้นะ คือถ้าแบบ อันนี้ตามความเข้าใจผมนะ ขอเวลาฉันอีกหน่อย ฉันต้องซ่อมระบบเสบียงใหม่ ชิ ช่วยไม่ได้แฮะ คงต้องพึ่งตัวเองแล้ว เม อย่าเป็นตัวถ่วงล่ะ ฮึ บอกตัวเองเถอะ ผมคิดว่าเริ่มการต่อสู้ ผมคิดว่าถ้าแบบ ถ้า Ai Hyperion มานี่ผมว่าจบทุกอย่างได้เลยนะ ไป ผมต้องขึ้นมังกรแล้วล่ะ
狂风，臣服于我！
ช่วงนี้อัดคลิปแบบเนื้อเรื่องแบบแสบคอตลอดเลยนะ ถ้าเสียงผมแปลกไปผมต้องขออภัยด้วยนะครับ หรือผมแบบมีอ่านกระตุกตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะ part นี้ก็ part สุดท้ายแล้วนะครับ เฮ้ย
千鸟，拔刀！
ผมจะเอามังกรพ่นอันเนี้ยนะ
自由开火，立场展开。
ไม่เอา เอา Hexure of Void นี่แหละเล่นนะครับ สนุกดี
此刻正是审判之时。
แล้วก็สับเป็นเม
如雷电。
ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เอ๊ะ นี่มันทำไมถึง เป็นอะไรไป เม โบเนีย แล้วก็ไคเซลีน ข้อมูลของพวกเธอ ถูกการโจมตีเมื่อกี้ <laughs> พอไม่มี Ai Hyperion พวกเธอก็ทำอะไรไม่ได้เลย ได้เวลาออฟไลน์แล้ว ว้าว อะไรอ่ะ อะไร มันเกิดขึ้นเร็วมากเลยอ่ะ คุณรู้สึกได้ว่าใบหน้าของคุณถูกกดลงบนพื้นที่เย็นเฉียบในมิติเสบียง โชคดีที่คุณยังมีสติอยู่ ตอนนี้เองที่คุณเพิ่งพบว่าไม่ได้มีแค่คุณเพียงคนเดียวที่ล้มลงอยู่บนพื้น กัปตัน เธอไม่เป็นไรนะ ตอนนี้อย่าเพิ่งสนใจฉันเลย ฟังคำที่ฉันจะพูดต่อไปนะ นี่เป็นโอกาสเดียวที่เราจะพลิกเอาชนะได้ คุณได้ยินเสียงหัวเราะของ BBB ข้างหู แน่นอนว่ามันถือตัวว่าตนเองชนะแล้ว เมื่อกี้ฉันเพิ่งจะซ่อมระบบเสบียงเสร็จ คิดว่าตอนนี้น่าจะสุ่มหัวหน้าผู้ดูแลได้แล้ว แต่เรื่องที่ฉันคาดไม่ถึงก็คือ หัวหน้าผู้ดูแลตั้งค่ารหัสลับของคอไว้อีกชั้นหนึ่ง แน่นอนว่ามันมีไว้เพื่อความปลอดภัย แต่ตอนนี้มันทำให้เราไม่สามารถคืนชีพให้เธอได้ เธอจะบอกว่าต้องใส่รหัสลับของคอก่อน ถึงจะสุ่มข้อมูลของหล่อนได้งั้นเหรอ ใช่แล้ว แต่รหัสลับของคอที่คุณหัวหน้าผู้ดูแลตั้งค่าไว้คืออะไร ฉันก็สุดจะรู้แล้วล่ะ ความหวังเดียวก็คือกัปตัน ฉันเหรอ คุณลองนึกดูสิ ว่าตอนที่คุณอยู่ร่วมกับหัวหน้าคุณผู้ดูแลนั้น เธอได้บอกอะไรคุณบ้าง รหัสลับของคอเหรอ คุณค่อยๆนึกดูทันใดนั่นเอง ป้อนรหัสลับของคอแล้ว ตอนนั้นนี่นะ กัปตัน คุณนึกอะไรออกงั้นเหรอ ถึงจะเป็นแค่การเดา แต่ได้โปรดช่วยหัวหน้าผู้ดูแล ไอของพวกเรากลับมาด้วย คุณยึดมั่นในความทรงจำที่สว่างวาบขึ้นมา พร้อมกัดฟันคลานไปข้างหน้า
哇，你不会还没有放弃吧？
อย่าบอกนะว่าเธอยังไม่ยอมแพ้น่ะ
稍等一下，我这就把你收归为我的玩具。你想要成为什么？主角、NPC 还是大boss？
รอเดี๋ยวนะ ฉันจะทำให้เธอเป็นของเล่นของฉัน และ
什么都可以哦，
เธออยากเป็นอะไรตัวเอก
因为崩坏3已经是我的了。
NPC หรือบอสล่ะ เพราะ Honkai Impact 3 เป็นของฉันแล้ว
它会在我的手中成为更加耀眼的游戏，会有更多更多的玩家涌进服务器，然后他们也会变得像你一样，
จะเป็นอะไรก็ได้ เมื่ออยู่ในมือฉัน มันจะกลายเป็นเกมที่ดีกว่าเดิม
再也不用登出。
ผู้เล่นมากขึ้นเรื่อยๆ จนล้นเซิร์ฟเวอร์
哎呀，刚刚为了干掉那三个难缠的家伙，用掉太多玩具了吗？
ชิเพื่อกำจัดยาย3 คนนั้น ฉันจะใช้ของเล่นมากไปหน่อย
别急，
<laughs> ไม่ต้องห่วง
只要再等一会儿。
อีกเดี๋ยวก็ ในที่สุดหลังจากผ่านไปช่วงเวลาที่ดิ้นรนกระเสือกกระสนนั้น คุณก็อยู่ข้างหน้ากล่องเสบียงแล้ว <laughs> นักออกแบบกากๆนั่นบอกเธอละสิว่าหล่อนซ่อมระบบเสบียงเสร็จแล้ว อุ๊ฟ พวกเธอยังไม่รู้เหรอว่ายายไอนั่นมีรหัสลับคอของตัวเองน่ะ ถ้าไม่รู้รหัสลับต่อให้ใช้คริสตัลเยอะเท่าไหร่ก็ซูมหล่อนออกมาไม่ได้หรอกนะ น่าขันจริงๆ น่าขันจริงๆ หัวหน้าผู้ดูแล Honkai Impact 3 ถูกล็อกเพราะรหัสความปลอดภัยที่ตัวเองตั้งไว้เอง <laughs> ยายคนนี้พูดมากจริงๆ <laughs> ถ้าตัวร้ายไม่พูดมาก คนจะจดจำได้ยังไงล่ะ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวฉันก็ไม่ใช่วายร้ายแล้ว แต่เป็นนายท่าน หัวหน้าผู้ดูแล Honkai Impact 3คนใหม่ยังไงล่ะ เฮ้อฝันไปเถอะ อะไรนะ ฉันอยากพูดบทนี้มานานแล้ว ไม่คิดว่าจะได้พูดในสถานการณ์แบบนี้ ไอ อย่าเอาแต่นอนสิ ตอนนี้ถึงเวลาที่พวกเราจะต้องเอาคืนแล้ว คุณลัวนิ้วพิมพ์ประโยคนั้นลงในช่องข้อความ กรุณาป้อนรหัสลับของคอที่โผล่ขึ้นมา ในกล่องเสบียง ขอให้ Honkai Impact 3อยู่กับพวกเราตลอดไป นี่เป็นคาถาคืนชีพของ Ai Hyperion กลับมาสักที คุณผู้ดูแลของพวกเรา
お待たせ。
ขอโทษที่ให้รอนะ ทำไมกัปตันบทนี้เท่จัง Ai Hyperion ยืนอยู่ต่อหน้าคุณเหมือนเช่นเคย ขอโทษที่ให้รอนานนะ คุณคนขับยาน ไอ ค่ะ คุณผู้ดูแล พวกไอที่โดนการโจมตีของ BBB เมื่อสักครู่ดูเหมือนจะฟื้นขึ้นมาเพราะการคืนชีพของไอและเข้ารวมตัวกันล้อมรอบเธอ หัวหน้า กลับมาแล้วจริงๆด้วย พวกไอจัง ฉันกลับมาแล้ว ต้องยอมเขาจริงๆ ไม่คิดว่าจะบอกรหัสลับของคอกับมนุษย์ ช่างโง่จริงๆเลยนะ คนที่อยากจะยึด Honkai Impact 3ไปเองอย่างเธอจะเข้าใจอะไร ฟังดูดีนะ แต่อะไรที่ทำให้เธอคิดว่า เธอต่างกับฉันมากงั้นเหรอ เฮ้ยยายไวรัส อย่าเอาหัวหน้าไปเปรียบเทียบกับคนอย่างเธอนะ ใช่ ตอนนี้พลังของคุณหัวหน้าผู้ดูแล กับพวกไอจังประสานกันแล้ว ไม่มีวันชนะแน่ เธอไม่มีวันชนะแน่ พูดมากไปก็เปล่าประโยชน์ นี่ BBB จงออกไปซะ อย่าทำให้ฉันขำสิ ก็แค่หัวหน้ากับผู้ดูแลโมดูล3อันไม่ใช่เหรอ พวกเธอคิดไม่ถึงหรอกว่าตอนนี้ฉันมีอำนาจมากแค่ไหน BBB ยื่นมือออกไปกลางอากาศราวกับขอฝน คุณรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนใต้ฝ่าเท้า และวิวทิวทัศน์โดยรอบก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว นี่มัน ไม่ว่าจะเป็นฉากหรือโมเดล ทุกอย่างใน Honkai Impact 3อยู่ในกำมือของฉันแล้ว อ่านมันไปหน่อยนะครับ คิดแบบนั้นจริงๆเหรอ ในฐานะหัวหน้าผู้ดูแล เดี๋ยวฉันจะช่วยไขความเข้าใจผิดของเธอให้กระจ่างเอง เฮ้ย เตรียมสู้ได้ รับทราบ นี่จะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายเพื่อขับไล่ BBB ภารกิจสุดท้ายของทีมกอบกู้ Honkai Impact 3 กัปตัน เรามาสู้ไปด้วยกันเถอะ ได้อยู่แล้ว มา ออกมาได้แล้ว ผลงานสุดภาคภูมิใจของฉัน หายไปกับแสงซะเถอะ Ai Hyperion น่าเสียดายนะ ลูกไม้เดิมๆ ใช้สุดยอดปัญญาประดิษฐ์ไม่ได้หรอก ใช้กับสุดยอดปัญญาประดิษฐ์ไม่ได้หรอก เป็นไปได้ยังไง <laughs> สมกับเป็นคุณผู้ดูแลจริงๆ สิทธิ์การเข้าถึงต่างๆ ใช้งานได้ตามปกติ ถ้างั้นคืนค่าของเล่นอื่นๆ ของเธอไปด้วยเลยก็แล้วกัน อะไรกัน สิทธิ์การเข้าถึงของฉันกำลังถูกแย่งชิงไป ชิ หุ่นเชิดของเฮกเชอร์ควบคุมทัพ มากันเป็นฝูงเลย ทำได้ถึงขนาดนี้เลยงั้นเหรอ ไม่ต้องกลัวไปหรอก ต่อหน้าพี่ใหญ่ของพวกเรา เอ้ย ต่อหน้าพี่ใหญ่และพวกเรา มันก็แค่ข้อมูลผิดๆเท่านั้นแหละ ขวางหูขวางตาต้องลบมันออกไปซะ บ้าที่สุด ทำไมถึงไม่ทำตามคำสั่งของฉันล่ะ NPC ล่ะ เอ้ย ทำไมถึงไม่ยอมรับฉัน Honkai Impact 3 หัวหน้าผู้ดูแล ข้อมูลร่างแยกของพวกมันกำลังลดลงเรื่อยๆ โอกาสมาถึงแล้ว ไอจังทั้งหลาย คำนวณไปพร้อมกับฉัน เพื่อค้นหาโค้ดหลักของ BBB รับทราบ อ่านซะมันเลยอะบทนี้แบบ เพลงก็บิ้วจัด แล้วเนื้อเรื่องก็ มันจัดเลยนะครับ เหมือนแบบรวมพลฮีโร่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เจอตัวแล้ว อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามา นี่แหละคือร่างจริงของ BBB โจมตีเต็มกำลังเลย
哎，
มา
不可能！我已经获得了大部分的权限，
เป็นไปไม่ได้ฉันครอบครองสิทธิ์การเข้าถึงส่วนใหญ่แล้วแต่ทำไมถึงยังเป็นรองอีกล่ะ
为什么会处于下风？
ฮึ
可别小看了我这个首席管理员呢。
อย่าได้ดูถูกหัวหน้าผู้ดูแลอย่างฉันเชียว ตราบใดที่ฉันและไอจังร่วมมือกัน
只要小爱将们和我齐心协力，
ใครหน้าไหนก็แย่ง
就没有人能夺走我们的崩坏赛。
Honkai Impact 3ไปจากเราไม่ได้
说的没错，首席管理员。
พูดได้ถูกต้อง หัวหน้าผู้ดูแล
大姐头，是时候让这个混蛋病毒知道我的厉害了。
พี่ใหญ่ได้เวลาแสดงพลังของพวกเราให้เจ้าไวรัสนี่ดูแล้ว
准备启用
เตรียมเปิดใช้กลไกป้องกันสุดท้าย
最终防卫机制。
เอ๊ะ
要用那个了吗？
จะใช้เจ้านั่นเหรอ ฉันไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือเปล่านะ
不知道我能不能做到。肯定没问题啦！快摆好阵型。
รับรองได้ว่าไม่มีปัญหาแน่ รีบเข้าประจำตำแหน่งเร็ว เอ๊ะ ในการต่อสู้ไอจังตัวน้อยทั้งสามยืนเป็นรูปสามเหลี่ยมตรงหน้าไออย่างรวดเร็ว นะนี่มัน
爱将们，把你们全部的力量借给我吧。
เราไอจังโปรดมอบพลังทั้งหมดให้ฉันเถอะ โห
闪耀吧！最终防卫机制，终极爱意射线。
กลไกป้องกันสุดท้ายจงเปล่งประกาย Ultimate Eye Laser แสงประกายวาววับ ลำแสงที่สว่างมากพอจนทำให้ทุกอย่างตรงหน้าขาวโพลนและได้ระเบิดโจมตีไปยังไวรัสข้อมูลที่มีชื่อว่า BBB และเมื่อคุณลืมตาขึ้นอีกครั้งในที่สุด หายไปแล้ว แรงระเบิดที่รวมอำนาจของฉันและไอจังเป็นหนึ่งเดียวไม่มีไวรัสตัวไหนที่รอดจากการโจมตีนี้ได้ พวกเราชนะแล้ว มีอะไรเหรอกัปตันอย่าทำหน้าเหลือเชื่อแบบนั้นสินี่มันเรื่องปกตินะ ถึงยังไง Honkai Impact 3ก็สร้างมาจากคุณผู้ดูแลกับพวกเราทั้ง3คนซึ่งไม่มีทางแพ้ไวรัสกากๆอยู่แล้ว ฟูสำเร็จสักที ก็อย่างที่เหล่าไอจังพูดนั่นแหละ แต่ว่างานของพวกเรายังไม่เสร็จสมบูรณ์เหล่าไอจังทั้งหลายโปรดกลับไปที่โมดูลของตัวเองเพื่อทำการตรวจเช็คและซ่อมแซม อย่าให้มีไวรัสหลงเหลืออยู่ รับทราบ แล้วก็ต้องหาคำอธิบายเกี่ยวกับการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ทำไมถึงได้นานขนาดนี้ด้วยจริงสิเดี๋ยวฉันไปปรึกษานักออกแบบดีกว่า เฮ้อ ต้องปรึกษาอะไรอีกให้ฉันรับกรรมไปแทน เธอปิดปากฉันทำไม เอาล่ะ รีบกลับไปทำงานได้แล้ว เหล่าไอจังโบกมือร่ำลาไอกับคุณและกลับไปทำงานยังโมดูลที่ตัวเองดูแลอยู่ และไอได้ส่งสายตาขอบคุณมายังคุณ ในที่สุดก็จะได้กลับไปแล้ว กลับไปที่สะพานเรือกันเถอะ คงใช้เวลาไม่นานคุณน่าจะล็อกเอาท์ไปได้อย่างปลอดภัย ขอบใจนะไอ ฮิฮิฮิ คนที่ควรจะขอบคุณต้องเป็นฉันสิขอบคุณนะกัปตัน คุณคนขับยาน ขอบคุณที่คุณช่วยปกป้อง Honkai Impact 3ด้วยกันกับฉัน จบไปแล้วใช่ไหม ตอนแรกผมคิดว่าผมจะทำอีเวนต์นี้ไม่จบจริงๆแล้วนะมันไม่มีต่อแล้วใช่ไหมไม่มีต่อแล้วใช่ไหม อันนี้จริงจังปะเนี่ย คือแบบผมไม่รู้ว่ามันจบจริงหรือเปล่าไงนะเพราะผมอันเนี้ยเป็นวันอังคารนะเดี๋ยววันพฤหัสเดี๋ยวก็จะอัพ patch แล้วนะอันนี้ผมตอนแรกผมกะจะยกซีรีส์นี้ผมกะจะไม่ทำตัวของบันทึกการกอบกู้ฮงไกแล้วนะผมกะจะไปทำแบบ ซ่อมแซมเรียบร้อยแล้ว ไหนๆลองคลิกดูหน่อย แตะได้ไหมแตะได้ไหม แล้วทำไมผมแตะไอจังไม่ได้อะ มาไปร้านค้าก่อนดีกว่านะก่อนที่เราจะมาพูดคุยกัน อะไรสำคัญกว่าชุดสีสำคัญกว่า แหม ได้มาเรียบร้อยแล้วก็นี่ เรียบร้อยนะครับแล้วก็นี่ โอเคเดี๋ยวที่เหลือผมก็น่าจะไปเล่นเองนะครับอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ซื้อเลย เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันนะอีเวนต์เนี่ยคือมันติดตรงช่วงหน้าหนาวด้วยแหละนะครับแล้วมันทำให้คอผมระหว่าง อ่านเนื้อหาไปอย่างเงี้ยมันทำให้คอผมแบบ มันแสบคอไปด้วยนะครับคือมันแห้งมันพูดแล้วคอมันแห้งอย่างนี้นะผมก็เลยแบบ ไม่ได้อ่านแบบ รู้สึกว่าแบบไม่ค่อยถูกใจเรื่องที่ตัวเองแบบอ่านเท่าไหร่นะครับมันมีแสบคอไปด้วยมาดู CG หน่อยนะครับ ก็มีโอ้ จริงๆอีเวนต์เนี่ยพูดตรงๆนะ CG เยอะมากเลยนะเป็น CG ที่แบบเยอะๆนะครับ รู้สึกเยอะนะครับส่วนตัวแล้วก็เนื้อเรื่องค่อนข้างที่จะแบบ เนื้อเรื่องปานกลางปานกลางนะถือว่าโอเคอยู่ในระดับที่แบบพอดีนะครับ part นี้ก็น่าจะ part ที่7นะผมจะจบเนื้อเรื่องนี้7 part นะครับอันนี้ผมก็อัดต่อมาแบบอัดยาวๆมาเรื่อยๆเลยนะครับก็ในสัปดาห์นี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องอีเวนต์บันทึกการกอบกู้ฮงไกนะครับก็จะเป็นเนื้อเรื่องอีเวนต์นี้นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ผมทำ เนื้อเรื่องอีเวนต์นี้ออกมาล่าช้านะครับ เพราะว่าติดธุระกับติดปัญหาอะไรหลายๆอย่างด้วยนะครับก็ผมคิดว่าน่า จะจบแล้วมั้งน่าจะจบแล้วมั้งนะครับ ผมคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะ โอเคเดี๋ยวถ้ามีอะไรแล้วผมจะเพิ่มเติมให้นะครับก็ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่รับชม แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้าถามว่าคะแนนอีเวนต์นี้ให้เท่าไหร่นะผมขอตัดเรื่อง gameplay นะผมขอเอาเนื้อเรื่อง pure ๆเลยแล้วกันนะครับ ผมให้ 8.9 นะครับเนื้อเรื่องนะเนื้อเรื่องอีเวนต์นะผมให้ 8.9 นะครับเพราะผมชอบนะครับอันนี้ส่วนตัวนะครับ ชอบไอจังด้วยชอบอะไรต่างๆด้วยนะผมไม่รู้ว่าหลังจากนี้เราจะมีฉากอะไรเพิ่มเติมอีกไหมนะครับแต่ว่า ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีฉากอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยว จะมาเพิ่มให้ตอนลงคลิปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชม เนื้อเรื่องอีเวนต์บันทึกการกอบกู้ฮงไก เนื้อเรื่องอีเวนต์ใน patch 6.2 ก็ขอ จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับได้เวลาที่เรา จะออกสู่โลกแห่งมิติข้อมูลกันแล้วนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผมที่รับชม ถ้าผิดพลาดประการใดตรงไหนต้องขออภัยนะครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม ฮู้